คุณผู้ชมครับจากการตามหาคนหายนะครับมีวิธีการหนึ่งนะครับที่ค้นหาจาก location จากโทรศัพท์มือถือที่เราพกกันอยู่นี่แหละครับแล้วก็การค้นหาจาก location นี้นะครับจะมีประโยชน์จะได้ผลมากน้อยเพียงใดและทำได้หรือไม่นะครับไปติดตามรายงานนี้จากคุณ Noppatjak Attanon ครับ
การใช้ฟังก์ชัน Find My iPhone สำหรับโทรศัพท์ iPhone ให้เข้าไปที่ Setting และต่อด้วย iCloud ใครที่ยังไม่มีบัญชี iCloud ก็ให้เปิด User เอาไว้ หลังจากนั้นให้ไล่เมนูลงไปข้างล่าง แล้วเปิด Find My iPhone ให้ on เอาไว้ เสร็จแล้วให้กลับไปที่ Setting และเข้าไปที่เมนู Location Services ไล่เมนูลงมาข้างล่างจะเจอจุดที่ให้เปิด Location ของ Find My iPhone ให้ on เอาไว้ แค่นี้ก็เท่ากับว่า iPhone ของคุณได้เปิดฟังก์ชัน Find My iPhone เอาไว้แล้ว หลังจากนั้นถ้าต้องการรู้ว่า iPhone ของเราอยู่ที่จุดไหน ไม่ว่าจะเป็นตอนที่โทรศัพท์หาย หรือตามหาเจ้าของไม่เจอ ให้เข้าไปที่ ไอคลาวด์ ดอท คอม ในคอมพิวเตอร์ แล้วเปิดผ่าน User เดียว กับที่เราได้สมัครเอาไว้ในโทรศัพท์ หลังจากนั้นให้เข้าไปที่ Find My iPhone ซึ่งหน้าจอจะบอกจุดที่โทรศัพท์เครื่องนั้นอยู่ผ่าน Google Map ก็ทำให้เราช่วยหาได้ว่าเจ้าของอยู่ตรงไหน ผ่านโทรศัพท์ที่เจ้าตัวพกเอาไว้ หรือถ้าในกรณีที่ถูกขโมย ก็สามารถกดล็อกโทรศัพท์ ไม่ให้เจ้าหัวขโมยใช้งานได้ หรือสามารถส่งข้อความจากคอมพิวเตอร์ของเราไปยังโทรศัพท์เครื่องนั้นๆได้ด้วย แน่นอนว่าการใช้ Find My iPhone ในกรณีที่ต้องการตามหาคนอื่น คุณก็ต้องรู้ชื่อบัญชีและ password ของคนคนนั้นไว้ด้วยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ ก็ควรบอกข้อมูลเหล่านี้กับคนที่ท่านไว้ใจได้ เช่นคนในครอบครัวหรือเพื่อนสนิทเอาไว้ เผื่อในกรณีที่มีความจำเป็น ความคืบหน้าของน้องปิ่นที่ใช้ iPad สอง แต่ว่าเป็นแบบไม่มีซิมการ์ดทำให้ไม่สามารถตามหา location ได้ แต่ก็มีเครื่องมือที่มีซิมการ์ดติดตัวอยู่ ซึ่งก็คือโทรศัพท์ Samsung Galaxy เอส สี่ ซึ่งตอนนี้ทางบ้านได้ประสานกับ เอ ไอ เอส ในการเร่งตามหา location ของโทรศัพท์เครื่องนี้อยู่ ซึ่งก็หวังว่าวิธีนี้จะช่วยตามหาน้องปิ่นได้ครับ และนี่คือค้นคำตอบการใช้ Find My iPhone ช่วยตามหาคนหายครับ Noppatjak Attanon ค้นคำตอบ รายงาน